อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมมาที่ตูบน้อยนะครับของบ่าวนี้ อันนี้ผู้ใดเนาะนี่น้องปิ้นครับวันนี้น้องปิ้นน้องปิ้นวันนี้วันเกิดนิพนธ์เนาะโอ้ Happy Birthday นิพนธ์ครับตะกาแต่นิพนธ์นี้รู้สึกว่าเพิ่นสิไปอ่าหาซื้อกับข้าวอยู่ครับ เอ็ดอย่างน้อนี่เนาะ
โอ้
อันนี้ทีมงานบรรณาครับมาแต่อุดรธานีเลยวันนี้โอ้ดีใจหลายได้มาร่วมตัวกันดีวันนี้เอ้า
ตำเจียวครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกเที่ยนึง
เอ็ด เมนูหยังวันนี้
โอ้เหมือนคราวที่แล้วครับยังของแกครับปิ้งเป็ดอยู่ครับ
มื้อนี้ อ่ะปิ้งเป็ดอีเอาโอเค
ท้าประเดี๋ยวอีกคือเก่า เที่ยนี้แกมือใหม่ครับ
เพิ่นแซ่บเพิ่นแซ่บ กะปิ้งเป็ดนะครับน้องน้องปิ้นจักโตนี่ปิ้นป๊าด
ตัวหนึงแต่เพียง
ตัวเดียวบ่ขึ้นหลายแท้ป๊าดตัวเดียวเลยดิครับนี่คือเป็ดเด้อเป็ด
มันสามโลสี่โลมันนี่สามโลกว่า
เป็ดตัวใหญ่เนาะ ใส่ปลาแดะครับ
มักไว้เลยเพราะว่า
อันนี้เป็นสูตรของน้องปิ้นเองโอ้บุดามันสิบ่เข้มบ่เป็น
เพื่อมันสิเข้าเนื้อ
สิบ่เข้มบ่ ป๊าดทิโต เสร็จแล้วเพิ่นก็เอาเอาอะไรนี่เอาตะไคร้เนาะ
พอแล้วบ่นี่
เอาตะไคร้มีตะไคร้เอ่อใบมะกรูดขิงข่าตะไคร้เอาลงไปดับข้าวนะฮะ
ให้ผู้ไทยดำภาคให้เลยครับภาคภาคให้บ่าวเอนะ
สาวจากบริคำไส้ก็เป็นสูตรสูตรต้นตำรับเลยนะครับจากบริคำไส้ เพิ่นเห็นเห็นเห็นน้ำปิ้นเทปะแดะลงไปเมื่อกี้นี่เดี๋ยวปาดตีโต อย่าให้มันคือเธอก่อนเด้อเธอก่อนเนี่ยมันเข้มได้
ก็เค็มอยู่บ่พอดีเลยล่ะ
เอาเอาเอา เอาพอดีพอดีพอดีรสชาติก่อนพอดีผงโน่หลายๆกันโอ้ได้การแซ่บ
สิให้อันผู้ไทยดำ Adventure นะครับเว้าให้บ่าวเอเลยเสียงบรรยายครับเพราะว่าพี่น้องติดเสียงสำเนียงในการเว้าแฮง
เอาเอา ตอนนี้ น้องปิ่นกำลังตัก อะไรลงไปน้องปิ่นตะไคร้ใช่ไหม
ใช่
ขิงข่าตะไคร้ครับที่ซับที่โคกเข้าไปในโคกน้อยๆอันนี้แล้วก็เอาลงมาโรยไว้ที่เป็ด เป็ดนี่ก็ตัวบักใหญ่นึงครับน่าจะอยู่ประมาณตัวห้าห้าโลฮอดบ่ อีหยังเดี๋ยวนี้หน่อย เร็ว
เอามา
โอ้ยไอ้กะเว้าไป
บ่าวเออันฟังบ่อยู่นี่บ้านบ่าวเอเบิ่งอยู่ยูทูบเนี่ย
เอายังเหลือยังเหลือยังเหลือ
ติดเสียงนี่นะ YouTube แม่นบ่ ความรู้สึกเดียวกันเลยเด้
อ่านี่นี่นี่กำลังคลุกเคล้าตอนนี้กำลังคลุกเคล้าเป็ดนะครับเป็ดเป็ดนี้ผู้ใดซื้อมาเด็กเขาฆ่าให้มันบ่
ไอ้วิทย์วะ
เจ้า
เขาฆ่าให้มันบ่เอออย่าไปฆ่าเองมันระบาป
ไอ้วิทย์วะ
แต่ว่ากินอยู่ กินอยู่โอ้
เฮ้ย
ผู้ใดผู้ใดมาแล้วเจ้าของวันเกิดเพิ่นลีเข้ามา เพราะว่าทางทางเพิ่นเข้ามาบ่ได้ครับ รถยนต์จอดข้างนอกเบิดเลย เป็นเมืองลับแลไปเลยครับเอาสวัสดีสวัสดีปุ่นนี่พ่นนี่พ่นนี่พ่นมาแล้วเจ้าของ เจ้าของวันเกิดมื้อนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่เลยครับมื้อนี้ อีหยังนี่ปิ้นรสดีนบ่
จ้ารสดี
ไม่ใส่ผงชูรสครับเราใส่รสดี
ไม่ใส่ยังไงบ่าวเอใส่ตอน
แม่นบ่ โอ้ย อ๋อนี่พาน้องๆมาพาพาทีมงานมาทีมงานที่ท่องเที่ยวไปน้ำกัน นี่ครับเป็ดครับเป็ดรุ่นแท้ๆเลยนะครับนี่บ่แม่นเป็ดธรรมดาครับเป็ดเทศครับ
เอาเยอะเยอะเเอาเสียงกันพี่เขียกเด้อเอา
ฮะ เอาเอาเอา
ไป
ตอนนี้น้องปิ้นนะครับน้องปิ้นคนสวยกำลังสีอ่าคลุกเคล้านะฮะคลุกเคล้ากับเอาพวกเครื่องเทศต่างๆใส่เข้าไปในเป็ด
ฮัลโหลตัวหาร้อยครับ
ห้าโลห้าร้อย
ห้าร้อยแปดสิบป่ะ
ปาด
แมนเป็ดโลร้อย
เป็ดเป็ดห้าโลอ่ะ
แมนครับ
โอ้เป็ดห้าโลเป็ดห้าโลโลละร้อยตัวนี้ตัวละห้าร้อยครับ
ห้าร้อยแปดสิบเนาะ
เขาเชือดให้เลย เดี๋ยวรอซิมเบิงเด้อเห็นน้องปิ้นเทปะแดะลงไปเมื่อกี้นี่เนี่ยโอ้ยโน่แน่นอนเลย <laughs> แต่กระทายยังน้อยครับอยู่เอ่อเฮือนบ้านนิพนธ์คำตะกร้านี่ครับมีไฟฟ้าแหละครับผมว่าผมมา
มีแต่เสา
มีแต่เสาโว้ย มันกันยังดีเขามาให้ความหวังเฮาดีก็ดีกว่าเสาบ่มากเลยเนาะนิพนธ์เนาะ ฮะเดี๋ยวให้นางเอกเอ่อของซองนิพนธ์คำตะกานะฮะเพิ่นเป็นเอ่อคนยางโอ้เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วครับเป็นเตาบ้ากใหญ่นึงพุทธะ ปิ้นป้าตัวซื้อเท่าไหร่นี่เตานี่นะ พูดนะครับนี่เตาไหมครับตะกี้มากก็เป็นเตานี่น้อยอันนั้นน่ะเบื้องรถบันนี้เป็ดเฮาซุกแน่นอนเลย ครับปิ้งเป็ด
เรียนบริคำไส้ปากกระดิ่งเรากินหอนยังครับ
ขึ้นฮอด
กินหอนยังครับ
ฮะ
กินหอนยังครับ
ฮอดเสาเล่าไว้ <laughs> ว่าวหลาย โอ้ย จักน้อยละฮะก็ว่าว่าวอันนี้เสาเล่านี่
มีเดสาแล้วน่ะ เดสาแล้ว
เสาเล่า
มีมีนางเอกเดี๋ยวยืมนางเอกบานิพนธ์ครับบุญเนี่ย
อืม
บรรยากาศกำลังวันครับนี่คือบรรยากาศ
ออกบนโลกเล่นปะ <laughs> ทางเขา นี่ครับ นี่ครับโบกโง่โบกควาย <laughs> นี่ทีของบ่าวนิพนธ์
เนี่ยมันจะเข้ากับสโลแกนของช่องผู้ไทดำครับ
โอ้ในการเลย Adventure เนาะ <laughs> อุ้ยหยังนี่คือเป็นยังซี่นี่ป้าดเดี๋ยวโซลาร์เซลล์ครับมีอยู่ห้าดวงป้าด แพงบ่นี่ แพงบ่นี่
อ่าพันเท่าไหร่
พันเลยบ่โอ้โซลาร์เซลล์มีอยู่ห้าดวงครับสองสี่ห้า วันนี้งานวันเกิดครับนิพนธ์คำตะกาจัดเป็นพิเศษเลยไฟยังบ่มาปุยเป็นหยังแต่ว่ามีโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้นี่อยากได้อยู่ครับมีห้าดวงแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างเทิงครับ ผมได้ด่วนใหม่ครับนะโอ
บังคับมือเอาบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่เทคนิค
้ของเรียนใหม่ของเรียนใหม่ทีมงานบ้านนานะครับเราจะเห็นต่อไปเราก็จะเห็นไอ้มุมสูงๆครับของทีมงานบ้านนา
เพื่อพี่น้อง เอฟ ซีครับเนาะ
นี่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 โอ้ ดี เจ ไอ ดีเจไอ Mavic Mavic
เพื่อพี่น้องเอฟ ซี ผู้ไทดำก็มีแล้วบ่าวนิพลก็มีแล้วบ่าวเอยังบ่มีเนาะ
โอ้ยมันต้องมีมันต้องมี มันน่ากินมากเลยนะครับ เอาแซ่บๆเด้อทีมงานบ้านนา ติดใจเพื่อนนะติดใจก็ได้มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งก็วันเกิดนิพนธ์คำตะกร้านี่แหละครับ ก็เลยมาจัดไปเลยครับมื้อนี้เตาใหญ่เลยครับนี่ อุ้ยหอมนี่ครับมันต้องอุ้ยมันต้องหอมครับมันต้องหอมจังซีละนี่นะ
หอมฮอดพี่น้องเขาบ่นี่
หอมครับประเดะประเดะครับ
หอมถึงนั่นบ่เนาะ
แน่นอนถ้าให้นั่งนั่งปิ้นน่ะปรุงน่ะโอ้ยเคืองถึงครับ ถึงอร่อยด้วยครั้งก่อนมากินก็อร่อยนะครับ เอาเดี๋ยวรอกินนะครับรอกิน โอ้โหโหเรามีตูดด้วยครับนี่นี่นี่ดากมันครับนี่ดากเป็ดครับดากเป็ดโอ้นี่ดากน่าจะเป็นดากไก่มากกว่า อร่อยมากครับอันนี้อุจะอุดมไปด้วยไขมันและก็โปรตีนนะครับ ตุลุนตุลุนนะครับเมนูมื้อนี้ครับกุ้งครับกุ้งมีกุ้งแช่น้ำปลามีปลาหมึกมีปลาจุ่ม Happy birthday to you <laughs> ดากเป็ดครับนี่โอ้ผมมักดากเลยเหรอครับดากไก่ดากไก่ ดากไก่ อือหือ อร่อย แช่น้ำปลาครับไปจะกินนะครับเดี๋ยวให้น้องทรายซิมเบิ้งนี่น้องทรายเป็นคนที่มักกินกุ้งบ่ทรายทรายชอบกินกุ้งไหมลูก <laughs> น้องทรายครับนี่น้องผมเองเลยนะครับนี่น้องไทยดำจะซิมซิมเบิ้งซิมเบิ้ง แต่เขามีเว้าพูดไทยเขาเว้าไทยสื่ออร่อยไหม แซ่บมันบ่ อร่อยนี่ฝีมือน้องปิ่นเด้อนี่ฝีมือน้องปิ่นบ่นี่ นี่นี่ฝีมือน้องปิ่นมันบ่นี่ ปิ่นเอ็ดกับอ่ะกุ้งแช่น้ำปลา ปาดเป็นยังไง
น้ำจิ้มนะซื้อเข้ามา
ว้าย <laughs> น้ำจิ้มมาซื้อมา <laughs> นี่ก็มีอันนี้เป็นจุ่มป่าครับจุ่มปลานิ่นนะฮะโอ้เป็นแต่แซ่บครับ ครับนี่ครับเป็ดกาบกาบนี่ฮะ จะลองซิมเบิ่งกันนะเป็นยังไงครับนี่โอ้ยเป็ดครับ อืม ยังคือเก่าครับเพราะว่าเคยมากินอยู่เธอหนึ่ง ปิ้นเอสแซ่บไปหลีครับแซ่บแซ่บรสชาติดีเลยเดี๋ยวให้น้องทรายชิมเบิ่งทรายชิมให้เบิ่งแน่ให้ หมูหมูเบิ่งแน่ เป็นยังไง เป็นนั่นเลย
ดีค่ะ
ดีนี่คือ
มันสุดยอด
มันต้องใส่ดีเพิ่มหรือว่ายังไง
ใส่ปลาร้าเพิ่ม
ว้ายพอแล้วแค่นี้ก็เค็มแล้ว จุ๊บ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  กดอัดออกมา อ่ะนี่ครับกุ้งแช่น้ำปลาครับฝีมือของน้องปิ้นนะครับ
อิ่มใจแล้ว
เบิ้งกันดูครับซิซิมเบิ้งอ่ามันดิบครับมันดิบ กุ้งแช่น้ำปลามันต้องดิบอยู่แล้วนะฮะ อืม
เอามอมกัน น้ำจิ้มมา เอามอมกันเออ
กุ้งกรอบมากๆกุ้งกรอบมากๆเลยเขาไม่มีวิธีเอสให้กุ้งกรอบครับ ฝีมือน้องปิ้นครับฝีมือน้องปิ้นยกเครดิตให้เพื่อนเลยมัน Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you เออเออ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you อ่ะอธิษฐานเลย
อ่ะ สาธุอยู่ดีมีแห้ง ขออยู่ดีมีแห้ง เพราะว่าแนวอื่น <laughs> แนวอื่นก็คือบ่แม่นสิ่งปรารถนาอะไรอยู่ดีมีแห้งให้เฮาให้เฮาได้
หนอนเต็มเลยจะกล้ากินไหม
อยู่ดูแลคนที่เฮาฮักแล้วก็ อยู่เฮ็ดเพื่อ คนรอบข้างเฮ็ดความดีให้สังคมต่อไป